สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะ เรามีนัดกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการทำรองเท้าแตะของเรา วันนี้เราจะทำรองเท้าแตะแบบง่ายๆ ขายแล้วปัง จิเต้รองเท้าเราจะใช้เป็นจิเต้โฟมนะครับ วันนี้ เป็นจิเต้โฟมแปดมิลนะครับ โฟมแผ่นเรียบ พื้นใช้เป็นพื้นแผ่น พื้นแผ่นพีระมิดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นลายอย่างนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้ตัวช่วยนะครับ เป็นเครื่องปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นมีดบล็อก มีดบล็อกเราจะปั๊มทั้งโฟมเลยนะครับ ทั้งจิเต้แล้วก็เป็นตัวพื้นเลยนะครับ ไปปั๊มกันเลยครับ ตัวนี้ตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นเราก็ปั๊มเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปั๊มเสร็จเราก็ได้จิเต้มาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็พื้นมาหนึ่งคู่นะครับ เราแยกพื้นออกก่อนนะครับ เราก็มาทากาวจิเต้นะครับ เพื่อแปะกับผ้า พี วี ซี นะครับ ตัวนี้ก็ทากาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นกาวเหลืองนะครับ พอทาจิเต้เสร็จแล้วก็มาทาผ้า พี วี ซี นะครับ ทาเสร็จแล้วก็ทิ้งให้กาวแห้งก่อนนะครับ พอกาวแห้งเราก็นำจิเต้มาแปะติดกับผ้า พี วี ซี นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้อง เว้นระยะห่างก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ห่อจิเต้นะครับตัวนี้ อย่างนี้นะครับ ตัด ตัดให้ชิดเลยนะครับ ตัดผ้า พี วี ซี ให้ชิดขอบจิเต้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำจิเต้มาเย็บขอบ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนการขึ้นพื้นรองเท้านะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำหูรองเท้านะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับหูรองเท้าของเราก็จะใช้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังแท้ชามัวนะครับ เสร็จแล้วเก็บขอบด้วย ซี ที เค นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำหูรองเท้านะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ เรามามาร์กเจาะจิตเต้กันนะครับ เสร็จแล้วครับ เรามาร้อยหูรองเท้านะครับ ร้อยหูเสร็จแล้วก็เข้าหุ่นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทากาวนะครับ เป็นกาวขาวนะครับตัวนี้ กาวบอนเทค สี่สามศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วก็รอกาวแห้งนะครับ พอกาวแห้งเราก็ดึงเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทากาวนะครับ แล้วก็ทาพื้นด้วยนะครับ เป็นกาวขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทาพื้นนะครับ ทาเสร็จแล้วรอกาวแห้งนะครับ พอกาวแห้งแล้วเราก็นำจิตเต้มาแปะ ติดกับพื้นได้เลยนะครับ เวลาแปะอย่างนี้นะครับ เวลาไล่ขอบเราให้ จิตเต้กับพื้นนะครับ เสมอกันนะครับ แล้วเราก็กดลงนะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ขอบให้รอบพื้นก่อนนะครับ แล้วค่อยมากดตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปทุบนะครับ ทุบด้วยค้อนยางนะครับ เสร็จแล้วครับ รองเท้าแตะทำง่ายขายปัง เพื่อนๆก็สามารถทำตามช่างกบได้เลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบ ขอบคุณครับ